สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแอป Buzzbreak นะครับ เป็นแอปอ่านข่าวหาเงินออนไลน์นะครับ ในส่วนของผมวันนี้ก็คือผมคูณสองนะครับ อ่ะผมก็ ทำ quest หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ล็อกอินประจำวันอะไรต่างๆ ก็ทำหมดแล้วนะครับ นี่ส่วนอ่านข่าวเหลือแค่สองอันนะครับ ผมก็คือเหลือไว้นะ จริงๆผมอ่านอ่านครบตั้งแต่ตอนเช้าเลยก็ได้นะครับ ในส่วนของล็อกอินทุกชั่วโมงเนี่ยผมล็อกอินไปแล้ว รวมทั้งหมด สิบหก ครั้งนะครับ อ่ะครั้งหนึ่งก็หกร้อยคะแนนนะสิบครั้งก็ได้ หกพัน นะครับอ่าอีกหกครั้งก็เป็น สามพันหกร้อย รวมทั้งหมด ผมเฉพาะกดรับทุกชั่วโมงเนี่ยสิบหกครั้งรวมเป็น เก้าพันหกร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็ ล็อกอินประจำวันนะครับ ได้ หนึ่งพันหกร้อย คะแนนนะครับ นี่ก็เป็น หมื่น กับ อ่าเท่าไหร่ เมื่อกี้ เก้าพันหกร้อย อ่า หมื่นสอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ ในส่วนของ อ่าของใครเนี่ย โอ้โห ได้คะแนนอะไร เพื่อนของคุณ เฮ้ย ได้คะแนนอะไรตั้ง สี่พัน นะ เฮ้ย เขาทำอะไรวะคะแนน สี่พัน เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เขาน่าจะได้จากกิจกรรมนะครับ อ่าในส่วนของการอ่านข่าวนะครับ มันจะได้ทีละ หกสิบ คะแนนนะครับ ผมอ่านถ้าอ่าน หกสิบ ครั้งเนี่ย ก็ได้ สามพัน คะแนนนะครับ แล้วก็รับข้างหน้าที่เป็นของขวัญก็ ห้าสิบ ครั้งก็จะได้อีกอ่า หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ดูวิดีโอ ห้าสิบ ครั้งก็ได้ หนึ่งพัน คะแนน ถ้ารวมกันก็ ห้าพัน คะแนนนะครับ ที่ผมทำวันนี้ก็ได้อยู่แล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคะแนนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอ่านข่าวให้ดูเลย นี่ อ่ะเหลืออีกหนึ่งครั้งก็ครบแล้วนะครับ อันนี้ครั้งที่ สี่สิบเก้า อ่าในส่วนของคลิกตัวนี้ผมครบแล้วแหละ เนี่ยมันบอกว่าครบ ห้าสิบ ครั้งแล้วนะครับ อ่ะเหลืออ่านข่าวแค่ตัวนี้อันเดียว อ่าผมก็ส่วนใหญ่ผมจะอ่านแค่เนื้อข่าวนะครับ ว่าจะอยู่อะไรประมาณไหนนะ เราก็จะรู้ข่าวพวกเนี้ย อ่าพวกต่างๆนะครับ แล้วก็จะพอรู้เรื่องกับเขาอยู่ อ่ะ บางทีผมก็อ่านพวกหัวข่าวอะไรต่างๆนะครับ อ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้ เอาโอเคทีนี้ในส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ วงล้อนะครับ ถ้าเป็นวงล้อตัวนี้นะครับ ก็คือวันหนึ่งมันจะได้หกครั้ง แล้วก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผม กดก่อน มันสามารถข้ามได้นะครับตัวนี้ อ่ามันก็จะมีการคูณสองวันหนึ่งได้หกครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นสองคะแนนเนี่ยอ่ามันจะได้ อ่าคูณสิบนะ แต่ถ้าเป็นพวก อ่ายี่สิบคะแนนห้าร้อยคะแนนหนึ่งไอ้สิบคะแนนจะคูณสองนะครับ ส่วนวันนี้ผมได้หนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยได้ไปหนึ่งครั้งมันมีให้คูณสองนะครับ เมื่อวานนี้ที่ผมทำคลิปไปคือมันมันไม่มีคูณสองนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะที่ผมทำได้หลักๆผมได้ประมาณอ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันคะแนนนะที่ผมอ่านเองนะ อ่าในส่วนของที่เหลือ อ่ ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน คะแนนก็ได้จากเพื่อนๆนะครับที่อ่าอ่านข่าวที่กรอกโค้ดต่อผมนะครับอ่ะวันนี้อ่ะยังไงก็ฝากใส่โค้ดผมนะครับ บี ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด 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 หนึ่ง นะครับถ้ามีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนถ้าไม่มีของเพื่อนก็รบกวนใส่ของผมด้วยครับก็จะขอขอบคุณมากครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะตอนนี้คนใส่กรอกกรอกโค้ดของผมอยู่ที่ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าคนนี้ได้เราได้จากอะไรวันนี้ได้ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน อืมถือว่าได้เยอะนะอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะอย่างอื่นก็ไม่มีให้ทำละคือผมทำไปหมดแล้วแล้วก็เนี่ยดูวิดีโอนะครับผมก็คือผมดูไปหมดแล้วแหละอันนี้ดูประมาณสิบวิมันก็จะขึ้นให้ละแต่ของผมคือทำผมเอ่อทำครบหมดทุกอย่างแล้วอ่ะอันนี้จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพระธาตุผาซ่อนแก้วนะอ่ะมันไม่ขึ้นให้ละไอของขวัญอะไรต่างๆเพราะผมดูครบหมดแล้วนะครับอืมอ่ะเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ